เราดีไซน์คอยล์ plate heat นะ ตาม Surface Area ของ plate heat ที่ดีไซน์จาก swept จากอัลฟาลาวาจากเกียร์จากคิวแวนจากซันหัว เราถึงไม่มีปัญหาไง แล้วผมจะให้ดูนะความอะไรนะครับของเพจของคอยคอยแทงยี่ห้ออื่นนะ ว่าเขาทำยังไงซินขอดูรูปเพจรูปคอยขดอะที่เราเอามาทำให้ลูกค้า คอยเก่าของลูกค้ามามา คลิปนี้อาจจะลึกหน่อยนะ แล้วก็อาจจะงงๆนะ แต่ว่ามีประโยชน์แน่นอน
อันนี้ตัวเก่าค่ะ
อ่านี่โอเคโอเคอ่านี่นี่นี่พอเห็นไหมพอเห็นไหมพอเห็นไหมในในในสองในสองอันเลย
เห็นค่ะเห็น
อ่ะพี่เพชรดูนะเนี่ย คอยตัวเนี้ยสิบตันสิบตันนะเห็นไหมเนี่ย
อันนี้คือคอยเก่าของลูกค้า
คอยเก่าของลูกค้าที่เรามาทำแล้วมันเดินไม่ได้ ประสิทธิภาพไม่ได้นะครับ efficiency ไม่ได้นะครับ ของเหลวกลับคอมนะ แล้วก็แก้ไขปัญหาโดยการใส่ เอ็ก คิว การใส่ เอ็ก คิว ในระบบนะ เป็นการกระทำที่ ไม่อยากจะบอกว่าโกงลูกค้านะนะ เห็นไหมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก
หกหลุมไง
circuit เขาเรียกว่า circuit หกวงจรน้ำยานะครับหนึ่งสองสามสาม loop หก circuit นี่เขาเรียกว่าสิบตันนะ แล้วผมก็คิดว่าสิบตันน่ะต้องมี surface area เท่าไหร่ ผมก็ดีไซน์ออกมา นี่ผมถามอยู่นะเมื่อกี้ แต่ว่าไม่มีใครตอบไม่ได้นะ อ่ะต่อไป แล้วดูคอยที่ผมทำให้ลูกค้านะดีนี่จิน นี่นี่นี่เนี่ย คอยใหม่ คอยใหม่ เห็นไหมครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสอง circuit circuit ละสิบห้าเมตร เราก็แทนค่าเมื่อกี้ surface area มันจะต้องได้ประมาณกี่ตารางเมตร เดี๋ยวมันเป็นคำถามไม่ตอบ แต่ว่าดูแล้วกันเห็นไหมเนี่ยความใหญ่อะเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าใหญ่กว่าเท่าหนึ่งอะเมื่อกี้เนี่ยดูดิเนี่ยหนึ่งสองสามสาม loop หก circuit นี่ผมดูสิหก loop สิบสอง circuit พื้นที่ผิว Surface Area Total Heat Transfer Surface Area ได้ประสิทธิภาพทำให้ cap ได้ประสิทธิภาพทำให้ค่า superheat พอดีพอดีนะครับ ของเหลวไม่กลับคอมเยอะนะ น้ำยาระเหยหมดพอดีใน evap นะครับทำให้ลูกค้าจ่ายตังไป สิบ บาท แล้วได้งานมา สิบ บาท คือจ่ายตังไป สิบ ตัน ได้งานมา สิบ ตัน แต่เมื่อกี้ประมาณ ห้า ตัน ลูกค้านะจ่ายไฟนะให้คอมเพรสเซอร์นะ แซด อาร์ หนึ่งสี่สี่ นะ สิบ ตัน เอาเป็นบาทแล้วกัน สิบ บาท สิบ บาท สิบ บาท แต่ evaporator ผลิตงานให้ ห้า ตัน จ่ายไปสิบมันทำงานให้เราห้าบาทอ่ะมันโกงเราครึ่งหนึ่งอ่ะ แต่ของผมจ่ายสิบได้สิบจ่ายสิบได้สิบนะครับเพราะว่า evaporator เราคือสิบตัน คอมเราคือสิบตันนะครับประสิทธิภาพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่มีตกไม่มีบิดพลิ้วนะเพราะว่าเราวัดค่า superheat นะครับเราวัดค่า superheat ด้วยนะ